วันไหนที่โชคดีมักจะมีเรื่องพาซวยเข้ามาเสมอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยอยู่กับผมนะครับผมในช่อง PUKPIK Channel ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับการที่ผมได้เล่นแต่ละวันในเกม Arena Breakout ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งในตานี้เนี่ยก็คือลงแบบปกติเลยในแมปปิดกั้นก็คือลงกลับไปฟาร์มอย่างเดียวครับเพราะผมไม่ใช่เป็นสายยิงสักเท่าไหร่นัก ในระหว่างที่กำลังฟาร์มแล้วก็คือตอนนี้กำลังจะเปิดเซฟรอให้คนอื่นเขาไปฟาร์มจุดอื่นเพราะกลัวว่าคนที่สุ่มมาจะมาปล้นนะครับ ก็เลยรอสักแป๊บหนึ่งแล้วเข้าไปเปิดเซฟ ซึ่งในเซฟรอบนี้มาดูกันครับผมว่าผมได้อะไร
Close to your arms, turn and
แม่ได้แบบนี้รออะไรอะครับ ยัดเข้าเซฟสี่ช่องเลย เหมือนเกมเห็นว่าผมได้ราคาน้อยไป ก็เลยให้ของทองอีกสักอย่างก็แล้วกัน ลงรอบนี้บอกไว้เลยว่าอิ่มสุดๆ ถ้าเกิดว่าตายยังไงก็ยังได้กำไรอยู่ดีนั่นเองในการเปิดเซฟรอบนี้ แม่คุ้มค่าจริงๆกุญแจดอกนี้ ในระหว่างทางที่กำลังกลับนั่นแหละครับ ความดวงซวยของผมก็เริ่มบังเกิดขึ้น
Understood.
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะครับผมว่าศัตรูยิงใครอยู่ตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะออกได้ แต่ที่ไหนได้ครับ ในระหว่างที่ผมฟาร์มตรงนี้เนี่ย เพื่อนลงไปนอนกับคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว ไอเราก็เพิ่งได้ยินเสียงเพื่อนเดี้ยงลงไป แม่ตกใจสิครับ จะทำยังไงทีนี้ ตอนแรกคิดว่าจะแอบอยู่ตรงนี้นะ แต่รู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะวิ่งผ่านมาฟาร์มตรงนี้ ก็เลยคิดว่าจะไปแอบบนหอคอยครับ อือหือ แต่เหมือนดวงผมจะแกล้งผมซะแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะขึ้นมาบนหอคอยซะแล้วสิครับ แหมจนต่อขนาดนี้ก็ต้องมีวิธีแล้วแหละ ก็ต้องสู้สุดใจครับ ถ้าตายก็ตายไป ถ้ารอดก็ได้ของเขามาใช้ เรียบร้อยครับ <laughs> หกหมื่นหายไปเลย แต่ก็อย่างน้อย สี่แสนสอง ก็ยังอยู่กับเรา ในระหว่างที่จัดเซตอยู่นั้น ก็ลองไปเปิดสายข่าว ก็พบกับสิ่งนี้เลย แม่ กรอบเซตห้า เอาไปขายทีได้ห้าหมื่น คุ้มเลยจังหวะนี้ แม่ลงตัวหลักมาเบื่อแล้ว ขอลงตัวแฝงบ้างแล้วกัน รอบนี้ sniper ด้วย เหมาะกับการเล่นช่องเขาสุดๆเลย ในระหว่างทางที่กำลังฟาร์ม ผมก็เลยคิดว่ามาฟาร์มตรงนี้ซะหน่อย เพื่อเอาระเบิดสักนิดนึง แม่ เอ็ม หกเจ็ด ไม่ว่า แต่ เอ็ม เค ทู มานี่ผมไม่กล้าปาเลยครับ ขายทีนึงได้ หกเจ็ดพัน นะ จะบอกไว้ให้ลูกระเบิดอันนั้นน่ะ ในระหว่างที่ผมกำลังจะเข้าบ้านพักริมน้ำนะครับ จู่ๆเพื่อนของ เอ่อ เพื่อนในทีมผมก็เปิดฉากยิงอะไรบางอย่าง แม่เจ็บขนาดนี้รออะไรครับ เข้าชาร์จเลยสิ คิดถูกจริงๆครับที่ไปลองไปเปิดหากล่องระเบิด สรุปได้ฆ่าด้วยระเบิดนะครับศพนี้ ซึ่งถ้าถามว่าของเขาดีไหม ก็ตอบว่าไม่ดีขนาดนั้น แต่ก็อย่างน้อยก็ได้กระเป๋าใหม่ครับ สิบหก ช่อง เอาไว้รูทของในบ้านพักริมน้ำได้สบายเลย คือผมกำลังจะ mark ว่าตรงนี้มีศพ sniper อยู่ครับ แต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าวิธี mark ของเกมนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าแชทฉุกเฉิน ผมไม่ได้บอกว่าตรงนี้มียุทธภัณฑ์อยู่ ก็เลยบอกยาก แม่ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนครับที่ช่วยแทงให้ให้ผม นั้นก็เลยคิดว่าไอยาต้านนี้ไอยาตัวนี้ก็เลยให้เพื่อนดื่มก่อนก็แล้วกัน จะได้วิ่งได้ ในระหว่างกำลังฟาร์มนะครับ จู่ๆก็มีสัญลักษณ์ยิงปืนขึ้นมา ก็เลยบอกเพื่อนว่ามีศัตรูครับ แต่ที่ไหนได้
Enemy detected.
เพื่อนโดนเก็บไปซะแล้ว และเดาว่าเสียงเมื่อกี้นี้น่าจะยิงเพื่อนด้วยแน่นอนครับ และแน่นอนต้องเป็นกระบอกเก็บเสียงแน่นอน ฉะนั้นผมต้องระวังตัวซะแล้วสิ และดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ด้านหน้าผมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าผมยังอยู่นะ ดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งแบบระวังตัวด้วยเช่นกัน ในระหว่างที่แอบอยู่นะครับ จู่ๆก็มีเสียงการยิงจากระยะไกลๆแถวๆชายหาด ซึ่งเดาว่าเขาน่าจะอยู่แถวนั้นครับ ซึ่งเหมาะเลย ผมมี sniper น่าจะจัดการเขาได้ และใช่ครับ เขาอยู่ที่ชายหาดที่ผมคิดไว้จริงๆ แต่ตอนนี้ยังยิงไม่ได้เขายังไม่นิ่งเทียบ และปัญหาสำหรับผมคนที่เล่นในมือถือก็คือ ผมเล็ง sniper ไม่เก่ง <laughs> แม่ แต่ก็ยังดีครับที่เก็บงานเขาได้อยู่ดี ไปดูกันครับว่าศพที่เรายิงได้จะได้เป็นปืนอะไรนะ แม่ วี เอส ซะด้วย กระบอกหนึ่งขายทีนี่หลักสองหมื่นนะครับ และแต่แมกกาซีนแม็กละหมื่นกว่าอีก โอ้โห คุ้มเลยจังหวะนี้ ซึ่งรอบนี้ได้เดานะครับ แตะสองแสนแน่นอน ในระหว่างทางที่วิ่ง ผมก็ได้พบกับศพของผู้เล่นอีกผู้เล่นหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับ ก็ต้องไปรูทซะหน่อย ถามว่าของดีไหมก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็หมวกและก็สายโยงบ่าเขาใช้ได้นะครับ เอาไปขายได้อยู่ แม่แต่รอบนี้คุ้มเลยครับ มูลค่าไอเทมเกือบแตะสองแสนเนี่ย แต่ก็อย่างน้อยต้องขอขอบคุณเพื่อนจริงๆครับ ถ้าไม่ได้เพื่อนผมก็ไม่รู้ผมก็อาจจะตายตามเพื่อนไปด้วยเช่นกัน ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอแนวเกม Arena Breakout ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง PUKPIK Channel ช่องเล็กๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อน และคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ติดตามกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ